เอ้ยสวยน่าช็อปมากเลิศ
ชอบอ่ะนี่สิ
อันนี้ไงฉันก็มี
อ้าวทำอะไรกันอยู่ นี่พี่มีเรื่องข่าวจะมาเล่าให้ฟัง
ข่าวอะไรพี่จุ๊บจิ๊บ
เอ้าข่าวเกี่ยวกับเรื่องผัวผัวเมียเมียไง
โอ้ยอย่างนี้เล่าเลยค่ะเรื่องพรรณนี้กระต่ายใคร่รู้เป็นที่สุด
โอ้ยชอบ เรื่องชาวบ้านใช่ไหม โอ้โหกำลังแชร์กันเลยเนี่ยนี่ ข่าวก็คือผัวเก่าขับรถกระบะไล่ชนมอเตอร์ไซค์ของผัวใหม่ของเมียเก่าทั้งผัวใหม่และผัวเก่าไม่ยอมกันเมียเก่าเลยไปดูผัวใหม่ที่ถูกผัวเก่าไล่ชนในขณะที่ผัวเก่ายังคงแค้นทั้งเมียเก่าและผัวใหม่ของเมียเก่าผัวใหม่ของเมียเก่าได้รับบาดเจ็บทางด้านตำรวจได้ทำการสอบปากคำทั้งผัวใหม่และผัวเก่าของผู้หญิงที่เป็นเมียเก่าของผู้ก่อเหตุผัวเก่ายังคงหึงหวงเมียเก่าที่ไม่มีผัวใหม่ผัวเก่าเลยแค้นผัวใหม่ของเมียเก่าเลยก่อเหตุขับรถไล่ชนผัวใหม่ของเมียเก่า
ไหนเล่าใหม่สิ
อืมมันก็คือผัวใหม่กับเมียเมาอ่ะ
เฮ้ยผัวเก่ากับเมียใหม่พี่
โอ้ยพังหมดแล้ว
โอ้ยงงไปหมดแล้วค่ะ
นี่
อย่าว่าแต่หนูงงเลยพี่อ่านเองพี่ยังงงเลยเนี่ย
โอ้ ยนี่อันนี้ดีกว่าไม่งงแน่นอน
อันไหนจ๊ะ
อ้าวก็ธนาคารออมสินเขามีกิจกรรมช็อปอุ่นใจใช้ดีมีคืนจ้า
เฮ้ยเดี๋ยวนะช็อปอุ่นใจใช้ดีมีคืนมันคืออะไรอ่ะ
อ้าวก็เมื่อเราช้อปปิ้งออนไลน์ผ่าน จี เอส บี E-commerce Credit Card เราก็จะได้รับเครดิตเงินคืน ห้าสิบ บาท เมื่อใช้จ่ายผ่านบัตรครบทุก สิบ ครั้ง ณ ร้านค้าในหมวดช้อปปิ้งออนไลน์และ service เช่น Lazada Shopee Grab เจ ดี Central ออนไลน์ที่เข้าร่วมรายการตามที่ธนาคารกำหนด
อืมดีอ่ะ
นี่ยังมีอีกนะคะ นอกจากนี้ยังรับเครดิตเงินคืน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อผูกบัตรในการชำระออนไลน์ณร้านค้าในหมวด Entertainment ออนไลน์อย่าง Juke ที่ร่วมรายการตามที่ธนาคารกำหนดด้วยค่ะ
โอ้ยอย่างนี้ต้องรีบช็อปซะแล้ว
โอ้ยนี่แล้วสรุปว่าพี่จิ๊บเมียเก่าของผัวเก่าที่เป็นเมียใหม่ของผัวใหม่นี่ใครอะคะ
ก็ฉันไง
วะ นี่แกเป็นเมียไก่เหรอ
เฮ้ย
จะบ้าเหรอผัวเก่าเมียไก่
เฮ้ย
ผัวไก่เมียเก่า
เฮ้ย
ผัวเก่าเมียเมา
เฮ้ย
ผัวใหม่เมียเก่า ถูกแล้ว
ขอบคุณครับ
เขาเป็นใคร
คนข้างบ้านมาช่วยแก้
ไอ้รวมกันหมดแล้ว